สวัสดีครับ วันนี้ผมอาหมิง ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสายการเล่นของคุณ Elon Musk มหาเศรษฐีของโลก และก็ยังเป็นอีกท่านหนึ่งที่ชื่นชอบเกม Elden Ring เหมือนกับพวกเรานี่แหละครับ แถมยังมีวิธีการเล่นที่แสนประหลาด จนหลายคนสงสัยว่า build นี้มันเล่นได้จริงๆงั้นเหรอ ผมได้เอา build ของเขาไปปรับปรุงเล็กน้อย เพื่อลดข้อเสีย และจะทำให้ท่านผู้ชม สามารถนำบิวของคุณอีลอนไปเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมนั้น มีคนเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ดูคลิปผมและกด Subscribe หากคุณรู้สึกชอบ และอยากจะดูคอนเทนต์ Elden Ring ดีๆจากผมเนี่ย รบกวนกด sub เอาไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ สายการเล่นของมหาเศรษฐีชั้นนำของโลก จะแปลกประหลาดมากสักแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่คุณ Elon Musk ได้ทวีตลงทวิตเตอร์ของเขาเกี่ยวกับสายการเล่นกันก่อนนะครับ พาดหัวทวีตว่าฉันจะทำให้ค่าแบกน้ำหนักของตัวละคร หรือว่า Equip Load น้อยลงกว่านี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะทำให้ฉันสามารถกลับมากลิ้งได้ยังไงล่ะ นี่คือหัวข้อทวีตของเขา และก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาใช้ในระหว่างที่เล่น คราวนี้ท่านผู้ชมก็มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ด้วยหลักฐานที่มีเพียงแค่รูปถ่าย และก็หัวข้อทวีตนี้ เมื่อมองดูจากค่า status ต่างๆ แล้ว จะพบว่าน้ำหนักโดยรวม หรือว่าค่า Equip Load ของคุณ Elon Musk จะเป็น Heavy Load ทำให้การกลิ้งทุกครั้งของเขานั้น กลายเป็น Fat Roll หรือว่ากลิ้งไม่ออกนั่นเอง และนี่เองที่เป็นสไตล์การเล่นของคุณอีลอน ในระหว่างที่เขาเล่นเกม Elden Ring ครับ ใช่แล้วล่ะครับ เศรษฐีคนนี้ไม่คิดที่จะกลิ้งเลยในการผจญภัยภายในเกมของเขา แต่เมื่อถึงเวลาสักช่วง เขาจะปรับน้ำหนัก Equip Load ของตัวเองให้กลับมาสามารถกลิ้งได้ตามปกติ เปลี่ยนจาก Heavy Load ให้กลายเป็น Medium Load นั่นเอง แต่หากคุณถามผมว่าสไตล์การเล่นของเขา มันเป็นวิธีที่ฉลาดจริง ๆ แล้วเหรอคำตอบอยู่ที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเองครับ มีเรื่องเล่าที่ว่าบางครั้งอัจฉริยะก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากคนโง่ มันเกิดขึ้นกับกรณีนี้เลยครับ แต่สำหรับผมอาหมิง ผมจะยกให้คอนเซปต์วิธีการคิดแนวคิดของ build ของเขานั้นโคตรจะ genius โคตรฉลาดเลยล่ะครับ ทีแรกเติมน้ำหนักของตัวเองไว้เยอะๆ จนกลิ้งไม่ได้ แต่พอจวนตัวเมื่อไหร่ ก็จะปรับน้ำหนักของตัวเองให้กลับมากลิ้งได้อีกครั้ง แต่กลับกันในอีกมุมหนึ่ง แนวทางการอัพค่า main stat ของ Elon Musk และก็เกราะหนักๆ ที่เอาไปซัดกับระบบเกมที่ใส่ชุดเกราะไป ก็เหมือนว่าไม่ได้ใส่อะไรเหมือนเดิม เป็นเรื่องเหล่านี้เมื่อไหร่แล้วล่ะก็ build นี้จะกลายเป็น build ที่โคตร idiot ไปเลยล่ะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะ มันเล่นได้ แล้วก็โหดอีกด้วย การที่คุณอีลอนจัดเรียงค่า main stat แบบนี้ แล้วก็ใส่ชุดเกราะแบบชนิดที่ว่าไม่คิดจะกลิ้งเลย มันไม่ใช่ความผิดของคุณ Elon Musk แต่อย่างใดเลยนะครับ อย่าไปต่อว่าวิธีการเล่นของเขาเลย มันไม่ดี เพราะว่ามันนะเป็นทางเลือกแล้วก็หนทางที่เขาเลือกที่จะเล่นต่างหากครับ ดังนั้นคลิปนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติบิวต้นฉบับ ผมจะปรับปรุงบิวของเขาเพียงแค่ค่า main stat แล้วก็เวทมนต์ที่ใช้นะครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจคอนเซปต์ของบิวคุณ Elon Musk แล้วแล้วก็ เราก็มาดูวิธีการอัพค่า main stat เพื่อที่จะทำสายนี้มาเล่นกันเลยดีกว่าครับ ค่า main stat ของ build คุณ Elon Musk ฉบับปรับปรุงณเลเวลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ Vigor หรือว่าเลือด อัพมาเพียงแค่ สี่สิบ พอนะครับ เป็นค่ามาตรฐานของนักเวทที่เล่นกับระยะห่างได้ ค่าต่อไปค่า Mind หรือว่า เอฟ พี อัพไว้เลย สี่สิบ เป็นค่าที่กำลังพอดี ค่าต่อไป Endurance หรือว่า Stamina อัพมาเลย ยี่สิบสี่ เป็นค่าที่ balance ที่สุดแล้ว สามารถอัพค่านี้ได้ถึง สี่สิบ เพื่อที่จะกลิ้งได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่ารูปแบบการเล่นและก็สไตล์ที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นั้น จะเป็นรูปแบบที่ไม่สามารถกลิ้งได้ หรือว่า flat roll เลยนะครับ ค่าต่อไปอย่าง Strength และก็ Dex อัพมาอย่างละ สิบหก ครับ เพื่อเอามาถือโล่และก็ของ Dex ที่คุณอีลอนเลือกใช้ ส่วนค่า Int จะทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญ และก็เป็นค่าหลักของสายการเล่นนี้เลยนะครับ อัพมาใกล้ๆ แปดสิบ เลยนะ ค่าต่อไปค่า Faith ไม่ต้องอัพมาเลยครับ แต่หากว่าเลเวลของท่านเหลือ อัพลงไว้เลย สามสิบ เพื่อที่จะเอา buff จากมนตา Golden Warp และก็ Black Flame Production มาใช้งาน ค่าสุดท้าย ค่า Arcane ไม่มีความจำเป็นต้องอัพครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็เราไปดูในส่วนถัดไป อย่างอุปกรณ์หรือว่าเกียร์ต่างๆ กันเลยดีกว่าครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่คุณอีลอนเลือกใช้คือ หัว Twin Shade Glintstone Crown ส่วนตั้งแต่ช่วงเกาะลงไป ถุงมือ กางเกง จะเป็นชุดของบอส General radahn ส่วนประกอบเหล่านี้เองที่ทำให้ build นี้ได้การป้องกันที่มากพอสมควร ได้มากับน้ำหนักที่ตัวเองกลิ้งไม่ได้ มาดูอุปกรณ์กันต่อครับ ที่สล็อตมือขวา จะมี Lusat's Staff คาถาที่ยิงได้แรงที่สุดในเกม Elden Ring เวทมนต์ทุกอย่างที่ยิงผ่านคาถานี้จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แลกมากับการเสีย เอฟ พี มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชิ้นต่อไปคือ Rogier Rapier อาวุธประจำตัวของนักเวทโรเจีย นักเวทนิสัยดีคนหนึ่ง ที่เขาจะมอบอาวุธนี้ให้เรา หลังจากที่เราจัดการบอสก็อดดิกได้ ในสายการเล่นของเรา เราจะเอามันไปยัด Affinity เวทมนต์จะทำให้อิง damage จากค่า Int ของเราเป็น B เลย ส่วนค่า Dex ที่จะอิง damage เป็น D ก็ช่างมันเถอะครับ เพราะว่าอัพ Dex สามสิบ มาแบบคุณอีลอนมัสจะไม่ค่อยคุ้ม และก็ไม่สุดสักเท่าไหร่ ดาบแทงโลเจียนั้นมีความเถื่อน ตรงที่ท่าโจมตีหนัก จะออกเป็นท่าพุ่งแทงสองครั้งอย่างไว โหดมากๆเลยล่ะครับ ในการเข้าหาหรือว่าแทงหน้าศัตรูและที่ทำให้เถื่อนไปมากกว่านั้นก็คือ เถ้าสงคราม Glintstone Pebble ที่จะทำการยิงเวทเล็กไปหาศัตรูทำ damage ในชนิดที่ศัตรูจะประมาทไม่ได้ และยังสามารถกดตีหนักต่อ เพื่อทำท่าพุ่งแทงได้อีกด้วย ท่านี้โหดมากเลยล่ะครับ หากว่าผู้ใช้งานไม่โดน parry ตายซะก่อนนะ แล้วเจ้าดาบแทงโลเจียเล่มนี้แหละ ที่จะมีบทบาทสำคัญในฐานะอาวุธหนักของคุณอีลอน มัสก์มาต่อที่สล็อตสุดท้ายกันเลยดีกว่าในมือขวา ก็คือคาตานะมูนเวลคาตานะที่มี skill สุดอันตราย ทั้งแบบ skill เบาและก็หนัก ยิงแสงปาดแสง เป็นทางเลือกที่ไม่เลวในการเปลี่ยนมายิงหน้าศัตรูเลยล่ะครับทำได้ทั้งการยิงสไปศัตรูหรือว่าจะปาดเก็บ kill ก็ยังได้ ของในมือขวาเราเรียบร้อยไปแล้วนะ ก็มาดูโล่ในมือซ้ายกันเลยดีกว่า ก็คือ Brass Shield ติดเถ้าสงคราม No Skill เอาไว้ เพื่อทำให้เรานั้นสามารถกดใช้ skill จากอาวุธมือขวาได้อย่างถนัด โล่นี้เป็นโล่ขนาดกลาง และยังกัน damage กายภาพได้ตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำให้เราสามารถยกขึ้นมาป้องกัน ในจังหวะที่จะต้องปะทะ damage ได้ครับ ส่วนโล่อีกอันหนึ่งในมือซ้ายคือ Carian Knight Shield ที่กัน damage เวทได้อย่างเยอะเลย และก็ติดเถ้าสงคราม Carian Retaliation มาปัดป้องเวทมนต์เพื่อให้พวกมันหายไป แล้วก็ยังทำหน้าที่เหมือนกับ parry ธรรมดาได้อีกด้วย มาต่อกันในส่วนของเครื่องรางกันบ้างเลยดีกว่า อันที่หนึ่ง Radagon Soreseal Green Turtle Talisman เพิ่มอัตราการรี stamina ตัวต่อไป Garven Mask Talisman ทำให้เวทสีฟ้า หรือว่า sorcery ที่เราใช้นั้นแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ส่วนเครื่องรางในช่องสุดท้ายคือ Crimson Amber Medallion บวกสอง ที่จะไว้เพิ่มเลือดสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์และแล้วในตอนนี้เกียร์หรือว่าอุปกรณ์ของคุณ Elon Musk ก็หมดแล้วล่ะครับ เรามาดูแนวทางการเล่น build นี้กันเลยดีกว่า แนวทางการเล่นของ build เวทกลิ้งไม่ออกก็ตามชื่อเลยครับ เราจะไม่กลิ้งเลย ให้เราใช้วิธีการเดินล็อกหลบ หรือไม่ก็กลิ้งแบบ fast roll ในบางจังหวะที่สามารถหลบได้เอานะ เวท support อันหนึ่งที่เท่มากๆ และผมก็แนะนำให้ใช้ก็คือ Carian Phalanx จะ summon ดาบเวทมาลอยไว้เต็มหัวผู้ใช้เลย ให้เราไล่อันนี้ก่อนที่จะเข้า battle นะครับ เวทดีๆอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ Star Rune ที่จะยิงดาวหาง missile ติดตามทั้งหมด สิบสอง อัน จะโหดมากๆ ทั้งการยิงบอส และก็คนครับ คอมโบเวทต่อเนื่องอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆ และผมก็แนะนำให้ใช้ก็คือ Swift Glintstone Shard ไล่ต่อด้วย Comet เวทสุดอันตราย คอมโบนี้จะเร่งให้เวลาของ Comet ออกได้ไวขึ้น แล้วก็คนที่โดนจะต้องเจ็บแน่นอนครับ เวทเดี่ยวๆอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำและสามารถนำไปต่อคอมโบได้ ก็คือ Carian Slicer แนะนำให้วิ่งแล้วก็ไล่เอานะครับ จะออกได้ไวกว่าการยืนฟันธรรมดามาก คอมโบเวทที่เล่นกับ Carian Slicer อันนี้ได้ ก็คือ Carian Greatsword และก็ Adula Moonblade เวทมนต์จากคาถามือขวาก็จะประมาณนี้ครับ มาดูอาวุธดาบแทงสุดโหดดีกว่า การใช้งานดาบแทงนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนครับ กดแทงถี่ๆก็จะยิ่งทำ damage ได้เยอะครับ และถ้าโจมตีหนักของดาบโรเจียยังออกเป็นแบบ unique ได้อีก แทงได้ถึง สอง ครั้งครับ แถมยังมีเถ้าสงคราม Glintstone Pebble ที่ damage แรงอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ หากว่าท่านผู้ชมเล่น build นี้ แล้วใช้เวทใส่ศัตรูแล้วไม่มีความหมายแล้วล่ะก็ ให้หยิบดาบแทงนี้มาฟันหน้าเขาโดยทันทีเลยครับ อาวุธสุดท้ายก็คือ Moonveil อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ให้เราควักอันนี้ขึ้นมา ก็ต่อเมื่อศัตรูเลือดเหลือน้อย หรือว่าต้องการสะพายเขา ก็แค่กด skill ยิงไปหาพวกเขา เพื่อที่จะทำ damage เลย ประเด็นสำคัญของ build นี้ก็คือ จะหลบยังไงให้พ้นวิ่งวิ่งวิ่งเอาเลยครับ <laughs> ตามความถนัดเลย ไม่ต้องล็อกเป้าก็ได้ หากว่าศัตรูยิงเวทมาหาเรา ก็ให้เปลี่ยนมาถือโล่ Carian เพื่อที่จะเอา Carian Retaliation มาปัดป้องให้พวกมันหายไป ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ ผมนี่ทำได้แย่มากๆเลย การจะเล่น build นี้แบบคุณอีลอน มีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าห้ามกลิ้งครับ แต่หากท่านผู้ชมลำบากใจ แล้วก็ไม่ถนัด build นี้จริงๆแล้วล่ะก็สามารถไปปรับน้ำหนักของท่านได้นะ ผมไม่ได้บังคับท่านผู้ชมให้มาเล่นวิธีการเดียวกับผม ที่เป็นการทรมานตัวเองชัดๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วล่ะก็เรามาดูส่วนสุดท้ายอย่างข้อดีข้อเสียของ build นี้กันเลยดีกว่าครับ ข้อดีของ build คุณอีลอนก็คือเกราะหนาทำ damage ได้แรง ทั้งจากเวทมนต์หลักสูตรเข้มข้น และก็ดาบแทงของโรเจีย แถมการฝึกเล่นแบบไม่รู้จักการกลิ้ง ยังเป็นการฝึก movement หรือว่าท่วงท่าการเดินธรรมดาทำให้รูปแบบการเคลื่อนไหว หรือว่าการเดินธรรมดา movement ของเรานั้นดีขึ้นครับ build นี้ใช้งานได้ทั้งโหมด PVP แล้วก็ PVE เลย ถึงจะลำบากในทั้งคู่ แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันเล่นได้ และมันก็อยู่รอดด้วย อ่า ข้อดีหมดแล้วครับ คราวนี้มาดูข้อเสียเลยดีกว่าเป็น สิบ หน้า <laughs> อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ กลิ้งไม่ได้ครับทำให้ขาดการเคลื่อนตัว หรือว่าการตอบสนองต่อท่วงท่าการโจมตีของศัตรูได้ช้า และยังเป็นสาเหตุการตายหลักๆ ของคนที่เล่น build นี้แน่ๆ เพราะว่ากลิ้งไม่ได้นี่แหละ อย่างต่อมาคือโดน damage เยอะ เพราะว่าเจ้าเครื่องราง Radagon Soreseal จะทำให้ตัวเราตายง่ายขึ้น หากว่าอยากมีจุดบอดนี้ก็ไปเปลี่ยนใช้เครื่องรางอื่นนะครับ ทางด้านชุดเกราะรถถังของเราที่ใส่มาก็รู้กันดีครับว่าเกม Elden Ring นั้น ใส่เกราะไปก็เหมือนกับไม่ได้ใส่ ผมคนนี้จึงสนับสนุนให้ท่านผู้ชม แต่งตัวสวยๆกันไปเลยครับ ดังนั้นแล้วชุดเกราะหนักๆที่คุณ Elon Musk เลือกมาใส่นั้น อาจจะไม่ได้มีบทบาทเยอะตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ด้วยความที่ว่าเป็นสายเวท สายนี้เลยถูกแก้ทางโดยผู้เล่นที่เป็นคน โดยการร่ายมนตรา Magic Fortification หรือว่า Barrier of Gold ที่จะไปเพิ่มค่าต้านทาน damage เวท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ข้อเสียก็จะประมาณนี้ครับ ทางเลือกสุดท้ายอยู่กับท่านผู้ชมแล้วล่ะ ว่าจะเล่นสายนี้หรือเปล่าสำหรับผม build นี้เป็น build build หนึ่งที่ตลกร้ายและก็ตายง่ายอีกต่างหาก แต่ก็ยังเป็นการฝึก movement การเคลื่อนไหวได้ดีอีกด้วย การที่ท่านจะเอา build นี้ของคุณ Elon Musk ไปเล่นหรือเปล่า ก็ตามความสะดวกและก็ความถนัดเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ build ของคุณ Elon Musk นักธุรกิจระดับโลกที่มีวิธีการเล่นที่แสนประหลาด ถ้าผู้ชมคิดเห็นกับ build นี้อย่างไร และอยากจะเอา build นี้ไปปรับปรุงในรูปแบบของตัวเองแบบไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอาหมิงด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ bye bye